สวัสดีค่ะทุกคนพี่ June ค่ะ วันนี้นะคะพี่ June หั่นผักกาดดองนะคะ มาผัดกับไข่นะคะ ทุกคนผัดแห้งๆนี่เลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน กินอะไรนะคะ ใส่กระเทียมเจียวเยอะๆนะคะ จะได้หอมๆแล้วก็ผัดให้ออกแห้งหน่อยนะคะ บีบน้ำที่ติดกับผักกาดดองนะคะ ออกให้หมดล้าง 2-3 น้ำค่ะ จนกว่าจะหายเปรี้ยวนะคะ เมื่อวานจะเอาไข่มาเจียววันนี้ผัดซะเลย วันนี้โครงการคนละครึ่งนะคะ ใครมีนะคะ เอาไปใช้ได้แล้วนะคะ กดรับสิทธิ์แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย บางร้านเขาก็เอาไปใช้ไม่ได้จากที่ว่าเมื่อก่อนเยอะแยะนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าบางร้านเขากลัวภาษีนะคะ เลือกร้านเฉพาะ เลือกใช้ร้านเฉพาะที่ว่าเขาเติมตังค์ให้เรานะคะ เขาไม่ต้องเติมตังค์เอง ร้านไหนไม่เติมให้ก็ไปใช้ร้านอื่นค่ะ ไม่ต้องใช้ร้านนั้น บางคนไม่มีตังค์เติมนะคะ ใช้เฉพาะที่มีอยู่ 150ผัดผักกาดดองต้องทานกับอะไรอร่อย June ใส่ข้าวมาเยอะ อิ่มนะทุกคนนะ นิดหน่อยแบบดูนะคะว่าคลิปหน้าพี่ June จะเอาอะไรมาทานนะคะ คลิปนี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะ